สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มเงินล้านนะครับผม วันนี้จะพามาชม Hitachi อี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขีดสามนะครับ ของทีมงานหจก.สิงห์หนุ่มครับ เป็นงานเคลียร์ลิ่งกองดินนะครับ เอ๊ะเสียงอะไรมันดัง น่าจะเสียงสายพานแอร์นะครับ โอ้ แต่เสียงเครื่องนี่นิ่มมากครับ บูมอาร์มพิเศษครับคันนี้ครับ ทรงสวยนะฮะ นี่ครับ ทรงได้เลยครับ ขายนะครับคันนี้ขายนะฮะ เดี๋ยวมาดูการทำงานก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนราคาเดี๋ยว เอาไว้ท้ายคลิปนะครับ นี่ครับ เป็น Hitachi อี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่นสามนะครับตัวนี้นะครับ ระบบสมบูรณ์ครับ นี่ช่วงล่างเต็มครับ ใบแท็กเจ็ดสิบนะครับคันนี้นะฮะ ตัวเดินแรงครับ เป็นรถของทีมงานหจก.สิงห์หนุ่มการโยธานะครับ โอ้ หลบรถก่อนฮะ โอ้ เฉินหลงเฉินหลง นี่ตัวแรงในตำนานเลยครับ อ่ะ เหยียบเลยแล้วเป๊ะ โอ้ อัดดินเต็มกล่องฮะ โอ้ โอ้โห เต็มกล่องเลยครับ อือ เอ้า ยกล้อโชว์เลยฮะ นี่ โอ้โห แรงจัดแรงจัด ลงเลยลงเลย โอ้ โอ้ ฟูโซ่ครับตัวแรงในตำนานครับ ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับตัวนี้นะครับ <coughs> เขาเอาดินมาทิ้งครับ เป็นรถของบริษัท ศรีประโคนชัยนะครับ เอาดินมาทิ้งแล้วก็ ให้ทีมงานเรามา เคลียร์หน้างานครับเคลียร์กองดินนะครับเพราะว่ารถไถดันไม่ไหวครับเป็นดินเหนียวฮะ รถไถดันไม่ไปเลยครับ ตรงนี้แต่ก่อนนี้จะเป็นสระเก่านะครับ สระลูกใหญ่มากนะครับ พอดีทาง บริษัทที่เขาทำถนนสี่เลนนะครับเขาเอาดินมาทิ้งให้นะครับ พอดีเลยครับได้ดินมาถมสระนะครับ เดี๋ยวมาชมกันต่อครับกับเจ้า Hitachi หนึ่งร้อยยี่สิบ อี เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้จะเป็น อี เอ็กซ์ รุ่นสามนะครับ ส่วนรูปทรงถือว่าสวยงามนะครับ รูปทรงทันสมัยนะครับตัวนี้นะฮะ เก็บรายละเอียดทุกจุดแล้วครับ ถือว่าน่าใช้มากนะครับ บูมอาร์มพิเศษนะครับ ช่วงล่างเป็นไบแท็กเจ็ดสิบนะครับ ช่วงล่างนี่ไม่ต้องห่วงครับโซ่ใหม่ครับ แอร์เย็นฉ่ำฮะ ระบบการใช้งานก็ถือว่าไวนะครับ เนี่ยครับ ตัวเดินแรงมากครับเอวแน่นนะครับ เห็นหจก.สิงห์หนุ่มบอกจะขายนะครับ ใครสนใจก็แวะเข้ามาดูได้ครับ พิกัดก็ รถอยู่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สนใจก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ นี่ฮะ การทำงานก็ถือว่าไวนะครับ เสียงเครื่องนี้นิ่มมากครับ คันนี้เพิ่งทำเครื่องมาใหม่นะครับ ทำเครื่องมาได้ประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับ ฟิตเครื่องใหม่แล้วก็แพ control นะครับ แพ control ก็เปลี่ยนชุดซ่อมมาใหม่เรียบร้อยนะครับ ปั๊มก็แรงดีนะฮะไม่มีโหลดนะครับ รูปทรงนี่ถือว่าสวยเลยครับ นี่ได้ boom arm พิเศษด้วยนะครับช่วงล่างเต็มนะครับ ท่านใดที่กำลังหารถไว้ใช้งานอยู่นะครับแวะเข้ามาดูได้ครับ ไวนะครับคันนี้ไวมากนะครับ นี่ฮะ แอร์นี่เย็นฉ่ำครับ นี่ boom arm ยาวๆกันเลยครับโอ้โห ขุดสระนี่สบายครับ โอ้ เสียงเครื่องนิ่มมากครับ โอ้โหสุดยอด นี่ ไม่มีโหลดเลยครับ ภายในก็สวยนะครับคันนี้นะฮะ ภายในห้องโดยสารนี่สวยครับกิ๊บๆเลยครับ เบาะเบอะไม่มีขาดฮะ ภายในไม่มีรั่วซึมนะครับภายในสะอาดนะครับแอร์เย็นนะครับ เครื่องเพิ่งทำมาใหม่นะครับได้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ แล้วก็แพ control ก็ ทำมาใหม่นะครับเปลี่ยนชุด O-ring ใหม่เรียบร้อยทั้งหมดนะครับ ช่วงล่างแน่นๆเลยครับ นี่ เนี่ยครับตัวเดินแรงฮะซื้อไปไม่ผิดหวังครับทีมงานเราเช็ครถเต็มร้อยอยู่แล้วครับ นี่ สายไฮดรอลิกก็เปลี่ยนใหม่หมดครับเกือบทุกเส้นแล้วนะครับสายไฮดรอลิกเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ แอร์เย็นฉ่ำครับคันนี้ฮะ ราคานะครับราคานะครับ ทางทีมงานหจก.สิงห์หนุ่มเปิดไว้ที่ห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับราคานี้ต่อรองกันได้นะครับ แต่ต้องมาดูที่ หน้างานอีกทีนะครับมาต่อรองอยู่หน้ารถได้เลยนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทครับ ราคานี้ต่อรองได้นะครับมาดูรถก่อนครับ ไม่ถูกใจไม่ว่ากันครับ มาลองขับดูได้นะฮะ นี่ เดินนิ่มๆเลยครับ เอวแน่นนะครับคันนี้ไม่มีปัญหานะครับ เอวแน่นช่วงล่างเต็มครับเครื่องทำมาใหม่ครับ แอร์ control ทำมาใหม่เรียบร้อยนะครับแอร์เย็นฉ่ำครับ ซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ ใบแท็กหนานะครับเป็นใบแท็กเจ็ดสิบนะครับ roller ไม่มีแตกนะครับตัวไหนแตกเราเปลี่ยนออกหมดนะครับ เป็นรถทีมงานเราซื้อมาใช้งานเองครับพอดีอยากได้คันใหม่นะฮะ จะเปลี่ยนไปเป็นรถสองร้อยครับ นี่ จะเปลี่ยนเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับก็เลยต้องขายออกนะครับ ใครที่มองหารถหนึ่งร้อยยี่สิบอยู่ก็แวะเข้ามาดูได้ครับ มาทดลองขับกันได้นะฮะ ไม่ถูกใจไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ แวะเข้ามาดูได้นะฮะ พิกัดก็อยู่ที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะฮะ เผื่อท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้ฮะ ราคาต่อรองได้เยอะครับถูกใจมาคุยกันครับ ปล่อยได้ปล่อยนะฮะไม่ถูกใจไม่ซื้อไม่ว่ากันครับ นี่ครับระบบการทำงานนะฮะ ไม่มีโหลดนะครับนี่ ตักดินเต็มปุ้งกีไม่มีโหลดนะครับ ส่วนมากคันนี้ก็จะไปหน้างานขุดคลองนะครับ ขุดคลองไส้ไก่ไปงานหลวงซะส่วนมากนะครับ บอดี้สวยๆเลยครับ รถเดิมๆครับรถเก่านอกเดิมๆเลยนะครับ นี่สีสันก็ยังเดิมๆยังไม่ยังไม่เคยทำสีนะครับคันนี้นะฮะ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรฮะใช้งานได้เลยนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะฮะ เนี่ยผมชอบสวดทรงฮะโอ้โห ทรงได้เลยครับบูมอาร์มพิเศษนะครับโอ้โหช่วงล่างใหญ่บึกบึนนะครับ ขุดดินขายนี่สบายครับได้รุ่นนี้นะฮะ เอวก็แน่นดีครับ น้ำมันเครื่องไม่กินนะครับน้ำมันเครื่องปกติความร้อนปกตินะครับหายห่วงเลยครับ นี่ตัวเดินแรงๆฮะ เนี่ยครับผมชอบ boom arm นะครับโอ้ยาวมากครับ ขุดสระนี่สบายๆฮะ โอ้ ระบบไฟแสงสว่างใช้ได้หมดนะครับ เอกสารใบอินวอยนะครับคันนี้นะฮะ นี่ครับ รถพร้อมใช้ครับแวะเข้ามาดูได้นะครับ ถ้ามีเก็บก็จะมีตรงซีลกระบอกนะครับมีเก็บแค่ซีลกระบอกนะฮะแค่นั้นครับอย่างอื่นไม่ต้องทำอะไรนะครับ ซีลกระบอกมีเยิ้มอยู่หน่อยนึงนะครับ ซื้อไปไม่ผิดหวังครับคันนี้ฮะ เพราะว่าทางทีมงานเราเช็คระบบมาเรียบร้อยแล้วครับ จะเปลี่ยนเป็นรถสองร้อยป้ายแดงนะครับก็เลยต้องปล่อยคันนี้ออกนะฮะ นี่ อย่างอื่นก็โอเคหมดนะครับช่วงล่างเต็มนะครับ หน้ารถสะอาดแล้วก็ไม่มีรอยรั่วซึมนะครับหน้ารถแอร์เย็นครับเครื่องทำมาใหม่แพร control ทำมาใหม่นะฮะ สายไฮดรอลิกเก็บใหม่เกือบทุกเส้นนะครับ ช่วงล่าง roller ตัวไหนไม่ดีเปลี่ยนออกให้เรียบร้อยนะครับ นี่ระบบทำงานถือว่าไวนะครับ ได้ boom arm พิเศษด้วยนะครับ ราคาเปิดไว้ที่ห้าสิบเจ็ดนะครับห้าแสนเจ็ดหมื่นนะฮะราคานี้ต่อรองกันได้นะครับแวะเข้ามาดูรถก่อนมาต่อรองหน้ารถนะครับ สวยครับถือว่าทรงสวยเลยฮะ นี่ตัวเดินแรงๆเลยครับ ซื้อไปเต็มที่ก็มีแค่เปลี่ยนซีลกระบอกนะครับอย่างอื่นก็ไม่ต้องทำอะไรครับใช้งานได้เลยนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เพื่อนๆท่านใดสนใจก็โทรมาได้ครับเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะฮะ ฝากกดติดตามช่องรถดั้มเงินล้านด้วยนะครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ